รีวิวไพ่ Bicycle Rainbow Deck ไพ่ที่สีสวยที่สุดในโลก ในบรรดาไพ่แฟนซี Rainbow Deck ถือว่าเป็นพระเอกมากๆนะครับ เพราะว่ามีความเป็นแฟนซีสูงสำหรับพวกนักสะสมไพ่นะครับ Rainbow Deck เนี่ยจะมีชื่อเสียง ตัวนี้เป็น Bicycle Rainbow Deck เวอร์ชันสองนะครับ เป็นเวอร์ชันที่เพิ่งออกมาเมื่อปลายปีที่แล้วนี่เองนะครับ ถือว่าใหม่มากนะครับ ราคามันไม่สูงเท่าไหร่ แต่ว่ามีความหายาก เพราะว่าเป็นหนึ่งใน Limited Edition นะครับ ผมเคยใช้ Rainbow Deck รุ่นแรกนะครับ แสดงมายากลเวทีที่เป็นท่าเสกไพ่นะครับ มีคนหลายคนเข้ามาถามมากว่าไพ่ที่ใช้เนี่ยมันเป็นไพ่อะไรสีมันถึงได้สวยนะครับ คุณผู้ชมคงเคยดูนะ เป็นมายากลชุด Manipulation นะครับ พวก Production ไพ่นะครับ บนเวทีนะครับ เป็นไพ่สีสวยๆแบบนั้น อันนั้นเป็น Rainbow Deck เวอร์ชันแรกที่ผมใช้นะครับ โดยมาก Rainbow Deck เขาจะไม่เอามาใช้แสดงกันหรอกนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะเป็นที่นิยมในหมู่นักสะสมไพ่นะครับ ซื้อเก็บมากกว่าก็แกะกล่องหนึ่งเอามาชื่นชมนะครับนะความสวยงามแล้วก็เก็บกล่องหนึ่งแบบไม่แกะแบบนั้นนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เป็นนักสะสมไพ่นะครับ นักมายากลก็จะเอามาใช้แสดงบนเวทีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า Rainbow Deck เวอร์ชันสองนะครับ รายละเอียด detail ของมันเป็นยังไง เดี๋ยวผมแกะกล่องใหม่ให้ดูเลยไป ก่อนแกะผมจะให้ดูดีไซน์กล่องของมันก่อนนะครับ ด้านนอก Bicycle Rainbow Deck เวอร์ชันสองนะครับ ดีไซน์กล่องด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหน้าจะเป็นตัว R นะครับ ด้านหลังจะเป็น ไอ เอ็น นะครับ R A I N คำว่า Rain ของคำว่า Rainbow นะครับ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ นั่นหมายถึงว่าถ้าเราเอาด้านหน้าด้านหลังมาประกบกัน เราจะได้คำว่า Rain แบบนี้นะครับ มันเป็นนัยยะเหมือนกันกับจะบอกว่าให้เราซื้อสองกล่องนะครับคำว่าโบอยู่ด้านหลังนะครับ เห็นไหม ถ้าไม่สังเกตนะจะเห็นเป็นตัวสีลุ้งนะครับนะก็จะมีทั้งคำว่า rain และคำว่าโบนะครับ ถ้าเกิดว่าซื้อสองกล่องนะครับแต่ว่าถ้าเป็นซื้อกล่องเดียวก็มีครบอะแต่ว่ามันจะอยู่อีกด้านหนึ่งเท่านั้นเองนะครับอ่ามันจะเป็นแบบนี้อ่านี่คือดีไซน์เก๋ๆของเขานะ มาคราวนี้เรามาแกะกัน เดี๋ยวผมจะให้ดูเซลโลแฟนของ Rainbow Deck นะครับ จะมีตัวบากนะครับนี่ที่ให้แกะอยู่ตรงนี้นี่มันจะแกะง่ายนะครับ ฉีกตามรอยมันไปเลยนะครับพอฉีกครบรอบเราก็จะดึงส่วนบนออกได้นะครับ เหลือส่วนล่างไว้ครอบไว้นะครับ ไม่ต้องดึงออกนะเซลโลแฟนส่วนล่างนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครดูคลิปรีวิวไพ่ของผมมาทุกตัวนะจะรู้นะครับ วิธีการแกะไพ่ที่ถูกต้องแบบนักสะสมไพ่นะครับ กดลงไปตรงสแตมนะครับ ให้มันเป็นรอยนะให้มันเป็นรอยเนี่ยเห็นรอยรอยนูนนะครับ แล้วก็ใช้คัตเตอร์นะครับ ตัดตามรอยนูนนั้นนะครับ อ่าอย่าตัดตรงนะครับ ตัดตรงมันพอปิดแล้วมันไม่สวยนะครับ ตัดโค้งตามรอยนูนนะครับ อ่า มันจะทำให้กล่องมีราคานะครับ เวลาปล่อยต่อแล้วมันจะได้ สวยงามเหมือนของใหม่ นี่ ปิดเนี่ยเห็นไหม มันจะ รวมอยู่นะครับ เป็นแนวเดียวกันนะ แกะออกมานี่โอ้โหดูแค่ตัวซันก็ เห็นถึงความเป็น rainbow แล้วนะครับว้าว ว้า สวยมากนะครับ มันคือ rainbow จริงๆนะนะเดี๋ยวผม table spread บนโต๊ะให้ดูเลยนะครับ เอาทีละใบนะ อันนี้โจ๊กเกอร์นะครับ โจ๊กเกอร์เป็นสีแบบพาสเทล มุ้งมิ้งสุดๆนะครับ ด้านหลังนะครับ โอ้โห สีรุ้งแสบตามากๆนะครับอ่า นี่ต่อกันเป็นคำว่า rainbow นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ปลายปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ที่คุณผู้ชมดู คลิปรีวิวอยู่ในขณะนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ นี่เป็นแบบนี้ อ่า เป็นสีทั้งหมดนะครับ อ่า สวย นะครับ ตัวไพ่มีความบางมากนะครับ ลองสเปซอีกด้านหนึ่งนะครับ อ่า มันก็จะได้ อีกสีสัน อีกเฉดหนึ่งนะครับ เราดูโจ๊กเกอร์นะครับ มันไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะ คนละเฉดสีกันนะครับ เพราะเฉดสีมันจะไล่โทน อันนี้เป็น ความพิเศษของเวอร์ชันสอง คือไล่โทน ไล่โทนสี คุณผู้ชมเห็นไหมอ่า สีมันจะไล่โทนเข้มขึ้นเข้มขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ สีเหลืองนะครับ แบบ Yellow Canary แล้วเข้มไปนะครับ ถึง gamboge เลยนะครับ นะเข้มไปจนเป็นส้มไปเลยนะ สีเขียวก็เหมือนกันเห็นไหมครับ เนี่ยมันจะไล่โทน ถ้าเกิดว่าเป็นเวอร์ชันแรกที่คุณผู้ชมเห็น ในวิดีโอการแสดงไพ่เวที พวก manipulation production ที่ผมให้ดูนั่นนะ มันจะเป็นเฉดเดียว นะครับ เฉดเดียวทุกใบ แต่อันเนี้ยมันจะไล่ไล่โทนไล่เฉดนะครับ สวยมากสวยมากนะครับ เดี๋ยวผมใช้สำรับนี่แหละเล่นแทน อันเดิม คุณผู้ชมได้เห็นถึงสีสันนะครับ แล้วก็รูปแบบของพิมพ์ไพ่ไปแล้วนะครับ รายละเอียดของมันว่ามีไพ่อะไรบ้างนะครับ ในสำรับ คราวนี้ผมจะมาพูดถึงตัวพื้นผิวนะครับ สารเคลือบผิวไพ่แล้วก็ความหนา ของตัวไพ่นะครับ ให้คุณผู้ชมนึกถึง Bicycle Standard ไว้นะครับ จะเป็นแบบนั้นนะครับ ทั้งความหนา นะครับใบต่อใบแล้วก็ สารเคลือบผิวไพ่เป็น Air Cushion Finish นะครับเป็น finish ที่นิยมที่สุดนะครับใน Bicycle อเมริกานะครับก็เป็นสารเคลือบผิวไพ่ที่จะทำให้ไพ่ลื่น คราวนี้พูดถึงความเหมาะสมนะครับการใช้งานนะครับ จะเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ผมคิดว่าเล่นมายากลเวทีสวยมากๆนะครับนอกจากเรื่องสะสมนะตัดทิ้งไปนะครับไอ้ไพ่สะสมนะมันเป็นที่รู้กันอยู่แล้วแหละเพราะว่าไพ่มันออกแบบมาให้ใช้สะสมนะครับแต่นอกจากสะสมแล้วเราเอาไปทำอย่างอื่นได้นะครับตัวผมไม่ใช่นักสะสมไพ่ไงเพราะฉะนั้นผมจะเล็งเห็นประโยชน์ในด้านการแสดงมากกว่านะครับอย่างหนึ่งที่ต้องตัดทิ้งไปคือการแสดงมายากลระยะใกล้นะครับเพราะว่าไพ่มัน <laughs> สีไม่ซ้ำกันเลยสักใบนะครับเพราะฉะนั้นตัวมันจะบ่งบอกเลยว่า อ่าเป็นไพ่อะไรนะครับรู้ได้เลยแหละสีเข้มๆแบบนี้นะครับดูหลังไพ่จำเฉดสีมันได้นะครับอย่างผมเนี่ยเป็นคนที่จำเฉดสีได้เก่งนะดูหลังไพ่ก็จะรู้เลยนะครับมัน นะสีมันสวยไปนะครับ เอามาตัดไพ่ตัดไพ่ดีมากนะครับสีมันสวยนะเดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะครับ นะโอ้โหแบบ สวยน่าสนใจสุดๆนะครับ ตัดไพ่เนี่ยดีนะครับเก้าเต็มสิบเลยนะครับ แล้วก็ สิบเต็มสิบคือแสดงมายากลลักษณะเวทีนะครับแบบพวก manipulation production ไพ่แบบนั้นนะครับสวยงามมากนะครับผมคิดว่าเวอร์ชันสองเนี่ยเอาไปแสดงมายากลเวทีก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่ามันมีความบางแล้วก็มีความเด้ง ยืดหยุ่นสูงนะครับและที่สำคัญที่สุดคือมันมีความสวยงามมากๆมากๆเลยนะครับแบบเต็มสิบให้สิบไม่หักเลยนะครับอันนี้คือสำคัญที่สุดสำหรับมายากลเวทีนะครับ ตัว Bicycle ตัวเนี้ย ถ้าพูดถึงแล้วอ่ะราคามันไม่ได้สูง ราคามันไม่ได้สูงนะครับมันมีหลายราคาถ้าคุณซื้อในพวกร้านค้า eBay Amazon ที่นำเข้ามาเนี่ยมันจะบวกภาษีราคาสูงขึ้นไปสำหรับรับเป็นพันนะครับผมเคยจัดกิจกรรมแจกไปแล้วครั้งหนึ่งถ้าใครติดตามนะครับในช่องของผมนะ ต่อมาก็อาจจะมีการแจกอีกนะครับเพราะว่าไพ่ยังเหลืออยู่แต่ตอนนี้ผมยัง นึกอยู่นะครับถึงเกมที่จะแจกตัวนี้นะครับซึ่ง มันค่อนข้างยากนะที่จะคิดว่าจะแจกแบบไหนเพราะว่าผมจะไม่สุ่ม และจะไม่ใช้วิธีการแบบให้แชร์เพจแชร์ channel อะไรแบบนี้นะครับผมจะไม่ไม่ชอบแบบนั้น จะไม่เอาดวงเข้าว่าผมจะคิดว่าคนที่ได้ไพ่ไปนะควรจะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถที่มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นผมต้องคิดหน่อย ราคา ต่อกล่องมันไม่แพง แต่ว่า มันหายากนะครับ อย่างร้านค้า Lazada ผมจะไม่วาง มันมันมันพอจะหาได้นะครับ แต่ว่าร้านหนึ่งอ่ะมันจะมีสักสำรับสองสำรับวางไปก็ไม่คุ้มวางไปแป๊บเดียวมันหมดแน่นอนนะครับ บางที สำรับเดียวเนี่ยวางปุ๊บห้านาทีมันหมดแล้วนะครับ มัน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 ไม่คุ้มค่าแก่การ อ่าก๊อปลิงก์มาวางเลยนะครับแบบลิงก์ของผมมันเป็นลิงก์พิเศษไงไม่ได้ว่าก๊อปมาวางได้มันเป็นลิงก์ที่สร้างขึ้นมาแบบคลิกเดียวถึงสินค้านะครับ Lazada Shopee อะไรพวกนี้นะแต่ก็จะพยายามหาหาดูอยู่นะครับถ้าเกิดว่ามีใครสนใจอยากได้นะครับ พี่ซันแนะนำให้ ซื้อมาใช้มากกว่าซื้อมาสะสมนะครับ ถ้าซื้อมาสะสมมันก็ต้องซื้อสองสำรับนะสำรับเดียวยังหายากเลยนะครับเอาล่ะครบถ้วนไปนะครับสำหรับ Bicycle Rainbow Deck เวอร์ชันสองนะครับ Gorgeous วี สอง ก็ใครชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะครับคลิปแบบนี้นะครับในช่องพี่ salvia the Magician สาระน่ารู้ความบันเทิงเกี่ยวกับมายากลทุกรูปแบบทุกชนิด ทุกชิ้นอุปกรณ์ และพบกันใหม่ครั้งหน้า until next time.